ผลทดสอบ Moto X สี่สิบ จาก Geekbench ยืนยันใช้ชิป Snapdragon แปด Gen สอง ก่อนหน้านี้มีข้อมูลว่าทาง Motorola เตรียมที่จะเปิดตัวสมาร์ทโฟนเรือธงรุ่นใหม่ อย่าง Moto X สี่สิบ ที่ประเทศจีนในวันที่ สิบห้า ธันวาคมนี้ครับ ล่าสุดก็ได้มีผลทดสอบจาก Geekbench ห้า เผยออกมาแล้วครับ ซึ่งมีคะแนนออกมาสูงมากเลยทีเดียวครับ โดย Moto X สี่สิบ ได้คะแนนจาก Geekbench ห้า แบบ Single Core ได้ถึง หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คะแนน และแบบ Multi Core ทำได้ สี่พันหกร้อยแปดสิบสาม คะแนน เรียกว่าทำคะแนนสูงเป็นอันดับต้นๆ ของทางฝั่ง Android เลยครับ ซึ่งข้อมูลสเปคของ Moto X สี่สิบ จาก Geekbench ยืนยันว่าสมาร์ทโฟนรุ่นนี้จะใช้ชิปเซ็ต Snapdragon แปด Gen สอง จริง ให้แรมมาที่ สิบสอง กิก บนระบบปฏิบัติการ Android สิบสาม ส่วนข้อมูลสเปคเพิ่มเติมของ Moto X สี่สิบ ที่เผยออกมาก่อนหน้านี้นั้น มีตามนี้ครับ มีหน้าจอ โอ แอล อี ดี ขนาด หกจุดหกเจ็ด นิ้ว ความละเอียดระดับ Full เอช ดี Plus มีค่า refresh rate หนึ่งร้อยหกสิบห้า เฮิรตซ์ ใช้ชิปประมวลผล Snapdragon แปด Gen สอง มีแรมให้เลือก แปด กิกกับ สิบสอง กิก ส่วนรอมมีให้เลือก หนึ่งร้อยสิบแปด กิกกับ สองร้อยห้าสิบหก กิก บนระบบปฏิบัติการ Android สิบสาม ครอบทับด้วย MIUI สี่จุดศูนย์ ให้กล้องหลังมาทั้งหมด สาม ตัว ที่มีความละเอียด ห้าสิบ ล้าน ห้าสิบ ล้าน และ สิบสอง ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้าความละเอียด หกสิบ ล้านพิกเซล ให้แบตเตอรี่มาที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์รองรับระบบชาร์จเร็ว หกสิบแปด วัตต์อีกด้วยครับ ตอนนี้ช่อง IT Fast สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT Fast เพียงแค่เดือนละ ยี่สิบ บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ